สวัสดีครับช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ พามาชมนะครับ งานปรับเปลี่ยนโครงสร้างนิดหน่อยนะครับ เมื่อก่อนหลังมันแข็งนะครับ มีบางคนบอกว่ามันแข็งไปนะครับ ผมก็ปรับ ลงให้มันอ่อนลงหน่อยหนึ่งนะครับ หลังมันก็จะไม่ตรงเหมือนตัวก่อนๆนะครับ จริงๆไอ้โมเดลก่อนๆที่ทำๆนะครับ มันก็ไม่ได้ตรงนะครับ มันก็ต่างกันอยู่ประมาณ สองเซนนะครับ ก็คือยี่สิบมิลนะครับ อันนี้ก็เพิ่มมาอีกนะครับ เป็น สามสิบ มิลนะครับ ให้มันต่ำลงมานะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล ทดลองนะครับ ลองทำนะครับ แต่ไม้สวยนะครับ ไม้ร้อยนะครับ ชิงชันเนื้อร้อยเลย เข้มๆนะครับ สีโคตรเข้มนะตัวนี้ ถ้าเข้มกว่านี้ก็จะไปทางดำแล้วนะครับ สีเข้มจริงๆนะครับ เนื้อดีมากๆเลยนะครับ เนื้อไม้ตัวนี้นะ ไม้ร้อยนะครับ ตัวรางนี่เข้มมากนะครับ ใครที่ไม่มีคิวนะครับ สนใจงานของผมอยู่นะครับ ลำนี้นะครับเผื่อเป็นตัวเลือกให้ท่านได้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักแชทเข้ามาคุยราคานะครับ สอบถาม ระยะสเปคนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดประกบปีกกับหูกระวินนะครับ ตัวนี้นะ ติดตั้งหูกระวินนะครับ ครอบไกตัวนี้เป็นครอบไกตัวใหม่แล้วนะครับ สแตนเลสเงาทุกจุดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็มีชุดประกบปีกด้วยนะครับ ชุดประกบปีกหูกระวินนะครับ ตัวนี้ที่เพิ่มมานะครับ ใครสนใจครับ สอบถามได้ครับ